เทวดามาขอลูกคืน จากพระธรรมเทศนาของพระภาวนาวิสุทธิคุณหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม วัดอัมพวันเจ้าคณะอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี อาตมาจะชี้แจงเกี่ยวกับภาพนิมิตแก่ญาติโยมผู้ใคร่ทำสัมมาปฏิบัติในที่ประชุมนี้ว่า ภาพนิมิตนี้มีความจริงอย่างไรคำว่านิมิตมีสองประการ หนึ่งนิมิตที่แสดงออกเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาให้เราเห็นเป็นภาพลวงสองภาพแสดงธรรมปริศนาธรรมจะเห็นนิมิตรูปสวยงามหรือจะเป็นภูเขาลำเนาไพรในเรื่องญาณวิถีก็ตาม แต่ถ้าเรามีสติครบผ่านสลดญาณไปได้แล้วหรือรวบรวมสติไว้มากถ้าเรามีจิตสงบในตอนใดสติเราดีครบ ญาณคือญาณความรู้เกิดปัญญารอบรู้ในเหตุผลเกิดขึ้นในดวงหทัยแล้วจะเห็นนิมิตเรื่องจริงเกิดขึ้นได้ อย่างคำว่าเห็นหนอเห็นหนอเห็นหนอนี่นะมีประโยชน์มากอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเหลวไหลจะเห็นอะไรก็ตั้งสติไว้จนกว่าเราจะได้มติของชีวิตว่าเป็นปัจจตังแล้วมีความรู้ในปัญญาแล้วเราเห็นอะไรปัญญาจะบอกเอง แต่การฝึกเบื้องต้นนี้ต้องฝึกกันไปเรื่อยถึงญาติโยมกลับไปบ้านไปยังเคหสถานหรือจะประกอบการงานของโยมก็ไม่ต้องใช้เวลาว่าง ใช้งานนั่นแหละเป็นกรรมฐานรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ขันธ์ห้ารูปนามเป็นอารมณ์ทุกขณะจิตที่มันคิดอะไรมันจะเกิดขึ้นเป็นการสะสมนี่มีประโยชน์มาก ถ้าเราไปเห็นไม่ได้สนใจดูไม่ได้เห็นหนอไม่สนใจดูไม่สนใจฟังและเราก็ดูเรื่อยๆไปเหมือนคนธรรมดา การทำงานนี่มันก็เรื่องธรรมดาธรรมดาถ้าเราสำรวมจิตใช้สติเสียหน่อยไม่ต้องไปเพ่งเรากำหนดธรรมดานี่เองเห็นหนอนี่โยมเดินมาอย่างนี้เป็นต้นถ้าสติเราดีรวบรวมไว้ได้สมาธิดีในการเห็นรับรองมีนิมิตเลยนิมิตอย่างไรนิมิตแปลว่าเครื่องหมาย บางทีเราทำงานทั้งมือทั้งเท้าขอประทานโทษมันก็ต้องหยิบเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาคือรูปหยิบก็ต้องกำหนดอยากหยิบหนอคำว่าอยากคือเจตสิกอันสำคัญ มีความหมายถ้าเรากำหนดจนเชี่ยวชาญชำนาญแล้วพอจะยกมือมันจะบอกเลยนะอยาก มันเกิดเองอัตโนมัติหยิบหนอหยิบอะไรหยิบแก้วน้ำชาและมาหนอมาหนอดื่มหนอกลืนหนอโอ้โหร้อนหนอร้อนหนอมันก็บอกไปตามสภาวะของมัน มันเป็นธรรมชาติของมันน้ำมันก็เย็นไปตามน้ำไฟก็ร้อนไปตามไฟโดยธรรมชาตินี่ราคาแพง จะเล่าถึงภาพนิมิตของนายชาญศิลป์ยุวบูรณ์บุตรชายคุณชำนาญกับคุณหญิงวลียุวบูรณ์ซึ่งปรากฏชัดแก่อาตมาที่สวนสามพรานแต่อาตมาไม่ได้เล่าให้เขาฟังไม่กล้าเล่าในวันนั้น อาตมารู้แล้วเพราะอะไรขอให้ญาติโยมโปรดทราบที่ว่าตัดปริโภทกังวลไม่ไปสนใจกับใครนะถูกแล้ว สติจะได้มารวบรวมอยู่ที่จิตเราก็ดูชีวิตของเราอย่างนี้กฎแห่งกรรมจะบอกทุกระยะเขาบอกเราทุกคนเลย แต่เราไม่สนใจตัวเองนะโยมไปสนใจข้างนอกกำลังยุ่งอยู่กับงานเขียนหนังสือบ้าง หยิบโน่นหยิบนี่บ้างไม่ได้กำหนดเลยตัวเราจะเกิดอะไรในชั่วโมงนี้ไม่รู้ขอฝากไว้ด้วย ถ้าโยมมานั่งเงียบเงียบสงบมันจะเกิดขึ้นทันทีถ้าเราได้อัตโนมัติเราสะสมหน่วยกิตใช้ชีวิตผู้มีสติตลอดเวลาแล้ว กำลังทำงานสติจะบอกทุกระยะอย่าทำอย่าหยิบไม่ควรควรสติจะบอกบอกละเอียดด้วยนะ แหมมีประโยชน์เหลือเกินแต่เรามองไม่เห็นกันขณะนี้ขอให้ทำโดยต่อเนื่องบางคนบอกหลวงพ่อเจ้าขาดิฉันไม่มีเวลาว่างปฏิบัติ อาตมาถามว่าไปทำอะไรเขาบอกทำงานก็นั่นแหละปฏิบัติละหยิบอะไรก็กำหนดสิ หูเราต้องใช้อยู่ทุกวันนี้เราต้องใช้ทุกวัน กรรมฐานที่หูเสียงหนอถ้ามีคนมาพูดให้เราฟังมากๆหลายรสหลายเรื่องนั่นแหละกรรมฐานตั้งสติไว้ เสียงหนอเสียงหนอเดี๋ยวจะรู้อะไรแปลกๆนี่มันอยู่ตรงนี้นะ ภาพนิมิตแห่งกุศลนิมิตแปลว่าเครื่องหมายนิสัยแปลว่าแบบอย่างอาตมาจะพูดเรื่องภาพนิมิต เครื่องหมายของคนนั้นที่เราสนใจกับเขาเหมือนอย่างเราอยู่ร่วมกันเราไม่สนใจกันก็ไม่เกิดประโยชน์มันก็ไม่รู้เรื่องกัน เกิดคนบ้านใกล้ชิดติดกันไม่สนใจกันไม่รู้เรื่องหรอก บ้านติดกันแท้ๆยังไม่สนใจกันนี่แบบนี้เหมือนเราไม่สนใจกับตัวของเราจะรู้เรื่องตัวของเราหรือเรามัวไปสนใจเรื่องคนอื่นเขา พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ในวัดตัวเราวัดกายวัดวาจาวัดใจทุกขณะจิต อย่างที่เดินจงกรมนี่เป็นแบบฝึกหัดเพื่อให้ได้อาวุธคือปัญญาอาวุธสำคัญมากคือปัญญาเท่านั้น เราไปสนใจกับงานเราเลยไม่รู้ตัวเราไม่ได้สนใจกับตัวเราเลยถ้าเรามีสติครบนะทำงานก็กำหนดไปด้วย เขียนหนังสือก็ใช้สติเขียนหนังสือก็จะเขียนดีด้วยแล้วจะเกิดปัญญาในการเขียนนี่กรรมฐาน อันนี้เป็นแบบฝึกหัดให้เกิดวาระจิตและจะได้มีสติไปปฏิบัติงานในเมื่อโยมปฏิบัติงานจะมีประสบการณ์ทันที เหมือนโยมมาเรียนวิชาแพทย์ที่หอประชุมนี้แล้วออกไปก็ต้องปฏิบัติงานต้องรักษาจะได้รู้ว่าโรคเป็นอย่างไรรู้ตอนประสบการณ์นะถ้าไม่มีประสบการณ์ญาติโยมจะได้รู้อะไรล่ะ อันนี้ภาพนิมิตสำคัญมากบางทีโยมเกิดสนใจกับตัวโยมขึ้นมาทำงานด้วยสนใจกำหนดไปด้วยรับรองรู้เลย จะบอกกฎแห่งกรรมทุกระยะในเมื่อเป็นเช่นนี้นิมิตเช่นเห็นหนอถ้าเราเกิดสนใจเขาเขาจะต้องสนใจกับเราเดี๋ยวเราจะรู้นิมิตคนนี้เป็นอย่างไร เครื่องหมายคนนี้เป็นอย่างไรเห็นหนอเห็นหนอนิมิตบอกแล้วตายลองดูนะเกิดได้ นี่เรามีสติดีดูแล้วรู้สภาวะมันจะเกิดขึ้นทันที เช่นคุณนายละไม้เป็นต้นอ่านหนังสือไม่ออกเลยขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอทำไม่ได้เปลี่ยนซ้ายเป็นขวาไปหมดพองหนอยุบหนอก็ทำไม่ได้ทำยังไงก็สอนไม่ได้เลยต้องแนะนำกันใหม่ เอาอารมณ์ใหม่สวดพุทธคุณถ้าอายุเธอให้เกินกว่าหนึ่งพอสติถึงขั้นเดินจงกรมได้เองเลย ที่เคยสอนแล้วทำไม่ได้กลับทำได้หมดเลยพองหนอยุบหนอคล่องแคล่วก็เป็นใช้ได้เพราะสวดพุทธคุณถ้าอายุเกินหนึ่งเข้าสติดีและสามารถรู้วาระจิตด้วย และเขาสนใจกับสามีของเขาสนใจไปสนใจมารู้เลยจะไปบ้านใครเอาเงินไปให้ผู้หญิงที่ไหนบอกได้ใครย้อนกลับมาบอกคือสติตัวเดียวนี่เกิดประโยชน์อย่างนี้ขอให้ทำจริงๆนะได้ผลแน่ เล่าเรื่องเหตุการณ์ในครั้งนั้นให้ฟังว่าสมัยก่อนนานมาแล้วเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด เรื่องภาพนิมิตที่สวนสามพรานที่สวนสามพรานโน้นคุณหญิงวลีกับคุณชำนาญยุวบูรณ์พร้อมด้วยในอำเภอพระนครตอนนั้นนายเกตดีเลิกกับคุณนายขันทองมาอาราธนาอาตมาไปแสดงธรรมที่สวนสามพราน ในวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยสิบแปดเวลาสองทุ่มเรื่องความสามัคคี ให้เจ้าหน้าที่สวนสามพรานฟังเพราะไม่ค่อยจะสามัคคีกันงานการก็เลาะแหละไม่สามัคคี อาราธนาหลวงพ่อผู้เรื่องสามัคคีให้จงได้อาตมาก็รับนิมนต์แล้วขออาราธนาว่าให้ไปอยู่สักสองคืน พาลูกศิษย์ไปเที่ยวที่สามพรานด้วยอาตมาก็ชวนลูกศิษย์ไปเยอะแยะเอารถปิกอัพบรรทุกกันไปสองคันเตรียมมุ้งเตรียมที่นอนไปค้างเสร็จ ในวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยสิบแปดจะกลับในวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยสิบแปดตอนบ่ายจะค้างสักคืนเดียวอาตมาก็เดินทางไปถึงสวนสามพรานในวันที่สามมกราคมประมาณบ่ายสี่โมงเมื่อถึงแล้วคุณหญิงวลีมาต้อนรับให้ลูกศิษย์พักเรือนทรงไทยแฝดสองหลังอาตมาพักหลังหนึ่งห้องน้ำมีบริการพร้อมลูกศิษย์เตรียมขนของขึ้นจากรถไปไว้ที่บ้านทรงไทย และจัดการกางมุ้งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสักครู่หนึ่งประมาณห้าโมงเย็นคุณชำนาญยุวบูรณ์กับคุณหญิงวลีพร้อมด้วยคุณทองเจือเป็นน้องสาวของคุณหญิงพร้อมกับบุตรธิดา ได้มาคุยกับอาตมาที่บ้านทรงไทยหลังนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกชายของคุณชำนาญยุวบูรณ์ชื่อนายชาญศิลป์ยุวบูรณ์ที่เรียกตามชื่อเล่นว่าเปาะ มีพี่ชายคนหนึ่งชื่อนายโจชื่อจริงว่าธนิตนายเปาะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ เมื่อก่อนนี้เขาไปเรียนหนังสือที่กรุงวอชิงตันเพิ่งกลับมาเยี่ยมบ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเวลาปิดภาคเรียนและในโอกาสที่พี่ชายชื่อแปะจะเข้าสู่พิธีมงคลสมรสในวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด พอดีในวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด อาตมาไปแสดงธรรมที่สวนสามพรานเขาก็มาคุยกัน ล้อมวงหมดเลยนะก็มีคุณชำนาญคุณหญิงวลีคุณทองเจือพร้อมด้วยคุณโจคุณเปาะ คุณเปาะก็เล่าว่าจะมางานแต่งพี่ชายแปะก็รออยู่และจะไปเรียนต่อที่เมืองนอกต่อไป เปาะได้ไปเรียนที่ประเทศอังกฤษเมื่ออายุสิบเอ็ดปีเป็นคนเรียนเก่งมากมีนิสัยดีบุคลิกลักษณะโง่เฮงดีมากดีทุกอย่างเมื่อคุยไปคุยมา ส่วนลูกศิษย์อาตมาก็พักกันเรียบร้อยก็ออกเดินเที่ยวสวนสามพรานกันอาตมาก็นั่งคุยและถามนายชาญศิลป์เขาก็เล่าประวัติที่ไปเรียนต่อต่างประเทศ ผมไม่เคยไปทำบุญเลยเพราะไปเรียนหนังสือตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ชั้นอนุบาลอยู่โรงเรียนฝรั่งตลอดศาสนาอื่นไม่ใช่ศาสนาพุทธ ดูท่าทีมารยาทและโง่เฮงที่หน้าว่ามีการศึกษาสูงคนนี้มีดวงการศึกษาสูงต้องได้ปริญญาเอกเหมือนพ่อของเขาแน่นอน ก็นึกไว้ในใจดูไปเรื่อยๆเห็นหนอเห็นหนอเห็นหนอประมาณ สิบแปดนาฬิกาตรงมืดแล้วก็ยังคุยถึงเรื่องการศึกษา อาตมาก็คุยถึงแนวการศึกษาเล่าสู่ให้เขาฟังเขาเกิดซึ้งใจเกิดติดใจเกิดพอใจและชอบใจถามว่า หลวงพ่อวันนี้เทศเรื่องอะไร อาตมาตอบว่าเทศเรื่องความสามัคคีคุณแม่นิมนต์อาตมาเทศเรื่องสามัคคีนะ เขาจึงว่าแหมผมไม่เคยคุยกับพระเลยนะครับผมไปเรียนต่างประเทศอยู่โรงเรียนฝรั่งตลอดนิสัยผมไม่ติดฝรั่งหรอกแต่ผมก็ไม่เคยไปฟังเทศที่ไหนยังไม่เคยฟังมาก่อนเลย เป็นครั้งแรกวันนี้จะต้องขอฟัง อาตมาก็ดูโฉมหน้าเห็นหนอเห็นหนอจิตมันก็แวบขึ้นศีรษะอาตมาเกิดเป็นแสงที่หน้าเขานี่เห็นหนอเห็นหนอเพราะสติเราดีขึ้นแล้วเกิดนิมิตภาพซ้อนขึ้นมาว่าศีรษะเขาหายไปไหน กำหนดเห็นหนอเดี๋ยวศีรษะหายไปเดี๋ยวศีรษะมาติดเอ๊ะรูปร่างไม่ใช่นายเปาะกลายเป็นหน้าใหม่พอเห็นหนอเห็นหนอภาพหายไปเลย สักประเดี๋ยวปรากฏรูปร่างสวยมากผิดปกติทันทีเอ๊ะยังไงภาพซ้อนหรือประสาทเราไม่ดีก็ตั้งสติไว้ สติเราเป็นอย่างไรทำไมเห็นอย่างนี้ไม่เคยเห็นตั้งแต่มีมาไม่เป็นอย่างนี้เห็นหนอเห็นหนอ เดี๋ยวมีภาพซ้อนขึ้นมาทับที่บนศีรษะก็มาพูดกับคุณหญิงวลีทันทีใส่ชฎาคือพระขันมากันเยอะมีพานดอกไม้ธูปเทียนคล้ายๆเทียนแพที่เราทำกันมาพูดว่า คุณหญิงคุณหญิงวันนี้มาขอลูกคืนนะ ลูกของเรากลับมาแล้วหมดเวลาเราจะขอคืนขอคืนเวลาตีหนึ่งคืนวันนี้ อาตมาก็กำหนดเห็นหนอเห็นหนอดูหน้าเคยเห็นหน้าที่ไหนตาคนนี้หน้าสีทองตาสีฟ้าประกายวับจับตาเราและพูดมาอีกครั้งว่า คุณหญิงลูกของเรานะมีบุญวาสนาก็มาช่วยส่งเสริมเจ้าพอสมควรแก่เวลายี่สิบการฝนแล้วท่านพูดอย่างนี้ เราจะมารับของเราไปในวันนี้เวลาตีหนึ่ง และชี้มาอีกคนที่เป็นร้อยตำรวจโทเจ้าคนนี้เอาไว้ก่อนเอาไว้ทีหลัง ว่าแล้วมิทันช้าก็มานมัสการอาตมาและยิ้มหายวับไปกับตา ภาพซ้อนของนายศิลป์กลับแวบหายไปเป็นคนเดิม ผมโป่งผมยาวเหมือนผู้หญิงแต่คุณหญิงก็มัวคุยกับอาตมาสงสัยไม่ได้ยินคุณหญิงไม่ได้สนใจกับเทวดาถึงจะเป็นภาพเทวดาหรือไม่ก็ยังไม่ทราบ นี่เล่านิมิตให้ทราบดังนี้อาตมาก็ย้อนกลับมากำหนดรู้หนอในใจว่าชาญศิลป์จะต้องตายจากโลกนี้เวลาตีหนึ่งคืนนี้แน่นอนที่สุด นี่เห็นหนอเห็นหนอและเกิดสนใจนิมิตเครื่องหมายแต่เขาไม่ใช่เป็นคนมาจากนรกเขาเป็นคนที่มีบุญวาสนาสูง เหมือนอย่างหลวงบุเรศบำรุงการมานอนที่วัดอัมพวันเทวดามาขอรับฝันสามคืนติดติดกัน อาตมายังทำนิทรรศการที่ห้องในวัดใครจะมาลบห้องนี้ไม่ได้ ยังมีติดตัวอักษรไว้เทวดามาขอรับคล้ายกันบอกว่าคุณหลวงไปด้วยกันเถอะคราวนี้นะไปคราวหน้าไม่มีเกียรติ คุณหลวงมาปรึกษาอาตมาอาตมาก็คิดว่าตรงกันแล้วอย่างนี้ต้องไปภายในหนึ่งเดือนเขามาเชิญ อาตมาก็บันทึกในใจไว้ว่าอ๋อลูกคุณหญิงวลีเป็นคนมีบุญวาสนาและให้มาอยู่กับคุณหญิงยี่สิบปีแล้วมารับคืนกลับมาส่งเสริมให้ครอบครัวยุวบูรณ์นี้เจริญรุ่งเรืองตลอดมาหมดเวลาแล้วต้องเอาลูกกลับคืน อาตมาเห็นว่านี่จะเป็นความจริงประการใดแต่คุณหญิงก็อยู่นั่นอาตมาว่าคุณหญิงคงไม่ได้ยินมายืนอยู่บนศีรษะลอยอยู่บนเช่นนี้เป็นภาพนิมิตและเป็นความจริงไม่ได้หลอกลวงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแน่นอนอาตมากำหนดอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นและได้ยินเสียงประหลาดดังอย่างนั้น และวันนี้เป็นโชคดีของนายชาญศิลป์กับนายธนิตยุวบูรณ์ที่จะได้ฟังเทศน์อาตมาเห็นภาพนิมิตหายเป็นภาพนายชาญศิลป์ก็ถามคุยปัญหาว่า หลวงพ่อครับพุทธศาสนามีความสำคัญอย่างไรอาตมาก็เล่าสู่กันฟัง พอหมดเวลาเพราะหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วและจะต้องเดินทางไปหอประชุมชาญศิลป์กราบและพูดว่า หลวงพ่อครับผมไม่เคยคุยกับใครได้ซึ้งใจอย่างนี้ เขาพูดทั้งน้ำตาคลอแต่คุยหลายเรื่องนะที่คุยนี่เล่าสั้นๆผมเรียนคริสต์ตลอดมาเรียนฝรั่งตลอดครับผมไม่เคยได้รับฟังคำพ่อแม่เลยและไม่เคยเข้าวัดเพิ่งจะฟังเทศน์หลวงพ่อเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ส่วนนายธนิตนั้นนั่งเฉยๆได้เวลาสองทุ่มแล้วพี่น้องทุกคนก็เข้าหอประชุมหมดคนงานก็เข้าฟังหมด ที่หอประชุมเต็มเขามาเรียกแล้วอาตมาเดินออกไปก็บอกกับคุณชำนาญยุวบูรณ์ว่าออกไปก่อนเดี๋ยวอาตมาเข้าห้องน้ำแล้วจะตามไปท่านลงไปก่อน คุณชำนาญเดินทางไปแล้วพอดีในอำเภอเกตดีฤกษ์กับคุณนายขันทองตอนนั้นดำรงตำแหน่งเป็นในอำเภอพระนครก็เตรียมมาพร้อม อาตมาก็เข้าห้องน้ำเขาก็ออกกันไปหมดแล้วอาตมาก็ประชุมลูกศิษย์เรียกรวมเลยบอกให้คนหนึ่งไปตามลูกศิษย์อาตมามาทีมาพร้อมกันเดี๋ยวนี้ พอมาถึงเขาถามว่าหลวงพ่อมีอะไรหรือครับ อาตมาจึงว่าเฉยๆให้เขาไปกันเสียก่อน พอไปแล้วก็บอกกับลูกศิษย์ว่าถ้าอาตมาเข้าหอประชุมนะมีเจ้าหน้าที่เฝ้าบ้านทรงไทยอยู่บอกเขาเตรียมเก็บของให้หมดขึ้นรถกลับวันนี้ไม่ค้าง เอ้าหลวงพ่อผมจะดูช้างดูโน่นดูนี่หน่อยยังไม่ได้ดูเลย อาตมาจึงว่าเตรียมอยู่ไม่ได้ที่วัดมีงาน แม้หลวงพ่อผมยังไม่ทันได้เที่ยวเลย เฉยๆเถอะนะเชื่อหลวงพ่อไว้หน่อยนะถ้าเทศจบเตรียมรถจอดหน้าหอประชุมนะ พอบอกแล้วอาตมาก็เดินไปหอประชุมไปถึงหอประชุมเรียกนายอำเภอเกตดีฤกษ์มาพบเป็นส่วนตัวและบอกว่า ท่านนายอำเภออัดเทปที่เทศไว้และเอากล้องมาถ่ายภาพที่กำลังฟังเทศในวันนี้ให้จงได้ รับกระผม ว่าแล้วก็ขับรถไปตามช่างภาพมาและบอกคุณนายขันทองศรีภรรยาผู้เป็นมือขวาของคุณหญิงวลีไปเอาเทปมาอัดเรียบร้อยทุกประการพอได้เวลาสองทุ่มตรงอาตมาก็ขึ้นธรรมาสน์ อาราธนาศีลพร้อมกันที่สวนสามพรานแล้วอาราธนาธรรมลีลาแบบแสดงธรรมไม่ได้บรรยาย คุณหญิงก็บอกว่าให้เทศเรื่องสามัคคีสักหนึ่งชั่วโมงก็พอให้สามัคคีให้รักกันหน่อยก็พอก็ตั้งใจอย่างนั้นพอดีคุณเปาะชาญศิลป์ยุวบูรณ์นั่งฟังข้างหน้าเลยคุณป๋าคุณแม่ฟังหน้า พี่น้องทุกคนนั่งฟังที่สวนสามพรานคุณเปาะฟังเต็มที่ไม่มีกระดุกกระดิกตลอดหนึ่งชั่วโมงฟังเทศตลอดและบอกคุณป๋าครับผมเป็นเจ้าภาพเอง คุณชำนาญตกใจว่าเอ๊ะเจ้านี่ไม่เคยฟังเทศไม่เคยกระตือรือร้นนี่และบอกกับคุณหญิงวลีว่าคุณแม่ครับผมขอประเคนเอง คุณหญิงบอกหนูไม่ต้องประเคนหรอกเดี๋ยวป๋าประเคนเอง ลูกชายก็ว่าผมขอไม่ได้เหรอผมขอเป็นเจ้าภาพในวันนี้ แต่คุณป๋ากับคุณหญิงไม่ทราบว่าเขาบริจาคเท่าไรเขาเดินถือเอาขันไปรอบหอประชุมสวนสามพรานพวกสวนสามพรานเห็นเด็กคนนี้ไม่เคยฟังเทศเลยควักเงินทำบุญกันเป็นหมื่น นายชาญศิลป์ทำบุญออกนำคนเดียวห้าร้อยบาท พอเขาเอาขันมาประเคนบอกว่าหลวงพ่อครับชื่นใจมากไม่มีวันไหนชื่นใจเหมือนวันนี้เลยนะครับผมฟังโดยตลอด แต่คุณหญิงแปลกใจนิมนต์เทศเรื่องสามัคคีกลับไปเทศเรื่องอะไรก็ไม่รู้ก็เทศเรื่องตั้งแต่พ่อแม่เลี้ยงลูกจนกว่าจะมีหลักฐานมีงานทำลำบากลำบนก็ว่ากันไปเทศผิดเรื่องหน่อยก็ให้เหมาะสมกับงานศพทำนองนี้ ชี้ให้เห็นชัดแล้วว่านี่นิมิตเครื่องหมายบอกให้เรารู้ด้วยกันทุกคนแต่เราไม่สนใจกับนิมิตนี้ในตัวของเรา จึงไม่รู้เรื่องของเราอาตมาก็เห็นหนออย่างนี้คุยกันไปเรื่อยๆสัมผัสไปเรื่อยๆสัมผัสสัมผัสสัมผัสตลอดเกิดจิตเกิดปัญญาเหมือนหูสัมผัสกับเสียงตาสัมผัสกับรูปฉะนั้น กายสัมผัสร้อนหนาวอ่อนแข็งอย่างนี้โยมโปรดจำไว้ตั้งใจทำเรื่อยๆไปเถอะมีประโยชน์เหลือเกินนะ ชาญศิลป์ยุวบูรณ์เป็นคนเรียนเก่งมากเป็นคนกตัญญู เขาซึ้งใจในการฟังเทศตอนตายนี่ตรงตามนิมิตเลยอายุยี่สิบปีสามเดือนกับยี่สิบเจ็ดวันตรงตามที่เทวดาบอก เขาบอกว่าได้ยี่สิบการฝนเทวดาพูดเป็นยี่สิบการฝนเขาไม่ได้บอกยี่สิบปี ในวันนั้นหลังการแสดงธรรมที่หอประชุมสวนสามพรานแล้วเวลาสี่ทุ่มก็แยกย้ายกันไป คุณโจกับคุณเปาะก็ขับรถไปอาตมาพอเทศจบออกมารถจอดคอยอยู่หน้าหอประชุมอาตมาก็ขอเจริญพรลา คุณชำนาญกับคุณหญิงบอกว่าเอ้าหลวงพ่อค้างนี่นะพรุ่งนี้ถวายสังฆทานจะถวายขออาหารเตรียมแล้วสั่งแม่ครัวทำแล้วอย่างดีหลวงพ่อทำไมจะหนีเล่า อาตมาจึงตอบว่าขออภัยอาตมานึกได้ที่วัดมีงาน อยู่ได้ยังไงล่ะตีหนึ่งจะเป็นอย่างนี้แล้วเขาจะไปทางโน้นกันหมดเราก็แผ่วหน่อยสินี่เรื่องราวเป็นอย่างนี้ เลยก็บอกว่าอาตมาขอลาถึงวัดตีหนึ่งเราถึงแล้วรีบแผ่เมตตานั่งสวดมนต์ภาวนาเจริญวิปัสสนาแผ่ส่วนกุศลให้คุณโจกับคุณเปาะต่อไปอาตมาถึงได้รู้ตอนตายนั้น และอยู่ที่วัดก็รู้รู้ได้อย่างไรสติบอกว่าเขาขับรถไปชนคนและชนเสาไฟฟ้าไฟลุกไหม้คุณเปาะชาญศิลป์ตายและเอาไปโรงพยาบาลคุณธนิตยุวบูรณ์สมองเปิดหมดเลยไม่มีเหลือเลยต้องเอาพลาสติกมาครอบและไปนอนแผ่วอยู่ที่โรงพยาบาล หายใจแมบแมบแล้วศพคุณเปาะชาญศิลป์ยุวบูรณ์ได้นำเอาไปไว้ที่วัดท่าทอง อาตมาอยู่ที่วัดรู้แล้วพรุ่งนี้จะไปวัดท่าทองแน่ไปอาบน้ำศพกันต่อไปอาตมาไปไม่ทันเขามืดแล้ว และเข้าไปกราบท่านเจ้าคุณธรรมรัตนากรสมัยโน้นภายหลังได้เป็นพระธรรมปัญญาบดี ท่านเคยเลี้ยงคุณชำนาญมาเป็นเจ้าวาดวัดมหาธาตุท่านบอกขอจับมือเก่งมากดีมากท่านพระครูดีมาก ท่านพระครูไปเทศผมดีใจมากคนที่ตายเขาได้ฟังเทศ ท่านชำนาญกับคุณหญิงก็สลดใจมากมายแต่ก็ดีใจที่ลูกได้ฟังเทศแล้วก็สังหรณ์ใจว่าทำไมท่านไม่เทศเรื่องสามัคคีเทศเสร็จก็ลากลับ และท่านมองแงนไปตรงโน้นตรงนี้อาตมาเห็นคุณหญิงคุณนายร้องไห้กันมากมายส่วนท่านชำนาญบอกกับอาตมาว่า หลวงพ่อครับเจ้าโจนี้ยังลูกผีลูกคนแพทย์ยังไม่รับรองเพราะสมองระเบิดต้องเอาพลาสติกหุ้มไว้หมด อาตมาบอกว่าไม่เป็นไรให้งานศพชาญศิลป์ผ่านไปก่อน อาตมาให้ในอำเภอเกตดีเลิกอัดเทปถ่ายภาพและได้มีโอกาสถอดเทปในวันรุ่งขึ้นและถ่ายภาพก็รีบล้างเลยนำมาพิมพ์เป็นรูปเล่มแจกงานศพ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษหนึ่งชุดภาษาไทยหนึ่งชุด ภาษาอังกฤษให้เพื่อนเขาที่ต่างประเทศไม่พอแจกเลยอาตมาได้ไปเยี่ยมที่บ้านหลังจากทำศพเรียบร้อยแล้วก็บอกอยากให้คุณโจรอดไหมถ้าอยากให้รอดขอบิณฑบาตสองข้อ จะเชื่ออาตมาหรือไม่เชื่อก็ตามใจแต่ก็ต้องเชื่อเราเพราะเหตุการณ์มันเป็นจริงดังเช่นกล่าวมาอาตมาขอเจริญพรท่านชำนาญดังนี้หนึ่งขอยุติการเมืองขอท่านอย่าเล่นต่อไปเชื่ออาตมานะ ข้อสองสองคนตายายสวดพุทธคุณเจริญกรรมฐานอย่างตามสวดเท่าอายุพาหงมหากาอุทิศส่วนกุศลให้ลูกคือเจ้าโจเจ้าเปาะไม่เป็นไรแล้วเขาไปสบายแล้วเขารับคืนลูกเขาไปแล้วไม่ต้องห่วงนะอย่าเสียใจเลย คุณหญิงกล่าวว่าโอ้หลวงพ่อเจ้าขาโจคนนี้นะฉันห่วงเรียนเก่งจิตใจดีอารีอารอบพี่น้องเหลือเกิน เสียดายจิตใจเขาเป็นกุศลรับงานอะไรเขาต้องทำให้เสร็จแล้วเรียนเก่งด้วย อาตมาจึงว่าเรียนเก่งสิลูกเทวดาไม่เก่งอย่างไรต้องเก่งคุณหญิงอย่าเสียใจเอาอย่างที่ขอบิณฑบาตแล้วกัน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วสองคนตายายก็นั่งสวดมนต์กันใหญ่อิติปิโสภควาเมื่อก่อนไม่ได้สวดสวดเล็กๆน้อยๆคุณชำนาญถามว่าเพราะเหตุใดครับถึงไม่ให้ผมเล่นการเมือง อาตมาพูดสั้นๆว่าท่านเป็นถึงด็อกเตอร์ทั้งสองคนก็ทราบยอมรับตั้งแต่นี้ไปผมจะสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพาหุงมหากาและย้อนสวดพุทธคุณถ้าอายุเกินกว่าหนึ่งและต่อไปนี้ผมจะไม่เล่นการเมืองอีกต่อไป อีกวันหนึ่งอาตมาไปเยี่ยมนายโจอยู่ในห้องคนไข้มีนางพยาบาลนางหนึ่งอยู่ไกลๆอาตมาก็มองดูเห็นหนอเห็นหนอแล้วก็รู้ว่าพยาบาลนี่ไม่ช้าได้แต่งงานกันแล้วแต่งจริงๆเลย เห็นไหมนี่เห็นหนอนี่มีประโยชน์อย่างนี้นะ อย่าไปเห็นที่ไม่เข้าเรื่องเขาล่ะ คุณชำนาญเล่าเรื่องการเมืองเรื่องที่ทำมาแล้วให้อาตมาฟังอย่างนี้เลยคุณโยมใสแจ๋วเลยแต่ไม่ทำไม่เอาบอกไม่ให้ทำอาตมาไปเยี่ยมที่บ้านมากันเป็นแถวเลย เดี๋ยวพักโน้นมาพักนี้มาใต้เท้าครับช่วยเป็นหัวหน้าพรรคหน่อย คุณชำนาญมองดูอาตมาอาตมายิ้มและบอกว่าตามใจท่านสิ ท่านก็บอกว่า ขอเรียนพวกเราทุกคนขอตัวต่อไปนี้เราจะไม่เล่นการเมืองแล้วขอให้ลูกเราปลอดภัยเถิด ในที่สุดไม่เอาจริงๆไปถามท่านชำนาญดูดูซิคุณชำนาญเล่นการเมืองไหมตั้งแต่นั้นมา สองคนตายายก็นั่งเจริญกรรมฐานเข้าวัดเข้าวาหนักเข้าคุณโจก็ดีขึ้นเห็นเป็นเรื่องแปลกมากนายแพทย์บอกไม่น่าหายแต่แขนไม่ดีหน่อยเท่านั้นเอง เลยหนักเข้าก็ยังเอาพลาสติกใส่อยู่เดี๋ยวนี้เป็นปกติแล้วผลสุดท้ายก็ได้แต่งงานกับพยาบาลมีบุตรสองคนอาตมายังไม่ได้พบอีกเลย คุณชำนาญก็ขอปวารณาหลวงพ่อต้องการอะไรนิมนต์ที่บ้านนี้อาตมาก็กล่าวว่าสาธุอนุโมทามิขอบพระคุณท่านมากไม่รบกวนไม่แจกฎีกาด้วย ไม่ใช่พระแจกฎีกาเขาก็เชื่อถืออาตมามาตามลำดับ เมื่อสองวันมานี้นายธนศักดิ์ยุวบูรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีอายุ สี่สิบสี่ ย่างท่านไปเที่ยวทัศนศึกษาในเขตสิงห์บุรีไปช่วยราษฎรพวกราษฎรพวกข้าราชการเขาบอกว่า เจ้าประคุณเจ้าเมืองหนุ่มจังเลยเพิ่งสี่สิบกว่าเท่านั้นเองหรือนี่ คุณธนศักดิ์ยุวบูรณ์พูดว่าคุณป้าคุณน้าคุณอาท่านทั้งหลายเอ๋ยพ่อกระผมเป็นผู้ว่าหนุ่มกว่าผมผมเป็นผู้ว่าเมื่ออายุมากกว่าพ่อ อาตมาถึงทราบคุณชำนาญเป็นผู้ว่าอายุไม่ถึงสี่สิบดูเหมือนจะสามสิบแปดพวกราษฎรเข้ามาเล่าให้อาตมาฟัง ในที่สุดคุณโจธนิตยุวบูรณ์หายวันหายคืนด้วยอำนาจบารมีของพ่อแม่สองคนตายายสวดมนต์แผ่เมตตาสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เจริญวิปัสสนากรรมฐานตอนหลังก็ดีขึ้นมาหมด ไปนั่งวิปัสสนากับคุณแม่สิริกรินชัยเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกท่านผู้ว่าบอกว่าหลวงพ่อครับตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เจริญกรรมฐาน สวนสามพรานก็ดีขึ้นมาอย่างอื่นที่มันขัดข้องหายไปหมดเลยครับ ขอฝากภาพนิมิตที่สวนสามพรานนี้ไว้เป็นนิทัศน์อุทาหรณ์เพื่อการศึกษาสืบไป